สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่งบน้อยแต่อยากสอยซีวิกกันบ้างดีกว่านะฮะวันนี้เป็นรถที่เราตี turn ตีแรกมาเพราะฉะนั้นบอกเลยช่วงท้ายเราขายราคาเบาๆนะฮะให้สำหรับคนงบน้อยไว้ใช้งานในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะฮะกับคันนี้เลยปี 2012 Honda Civic FB 1.8E ใหม่ 120,000 กิโลเมตร Civic FB นะฮะต้องบอกเลยว่าตอนนี้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนงบน้อยนะฮะเพราะว่าข้อดีของเขาคือมันเป็นเกียร์Auto แบบ 5 speed หรือเกียร์เฟืองแบบดั้งเดิมนั่นเองนะเพราะฉะนั้นค่อนข้างทนทานใช้งานง่ายไม่จุกจิกนะไม่เหมือนเกียร์ CVT นะเหมาะสำหรับคนงบน้อยนะฮะกับคันนี้เลยฮะปี 2012 Honda Civic FB 1.8E ใหม่ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองฮะเป็นรถบ้าน 2 มือนะฮะอายุรถนี่ 13 ปีแล้วนะแต่ไมล์แค่ 120,000 ถือว่าไมล์น้อยมากๆเลยถ้าเทียบกับอายุรถนะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมครับไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 120,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะฮะแต่คันนี้เป็นรถที่เราตี turn ตีแรกมานะแล้วก็อายุรถนี่ 13 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเราเก็บงานให้ท่านนี่เท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะฮะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวต้นทุนเราจะบานปลายนะเดี๋ยวเก็บจุดไหนเดี๋ยวบอกให้นะมาดูพร้อมกันเลยนะกระจังหน้านะฮะก็มาแบบเรียบหรูแต่ดูดีในสไตล์ minimalist ด้านบนเป็นโครเมียมด้านล่างเป็นพลาสติกดำนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะไฟหน้าอาจจะหมองๆนิดหน่อยก็ตามอายุนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวขัดให้อีกรอบนึงก็ได้นะแต่ว่าอาจจะได้แค่นี้แหละนะเพราะว่า13 ปีแล้วนะส่วนไฟตัดหมอกมีให้นะฮะตามสเปคโรงงานมีให้ท่านนะฮะ ไฟหน้า2ฝั่งนะฮะหมองเบาๆนะฮะแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ ในตัว ฝาโปร่งมาด้วยสีขาวนะฮะ เท่าที่ดูภาพรวมก็โอเคนะฮะตรงนี้เหมือนมีคราบอะไรเดี๋ยวต้องใช้เครื่องขัดดูนะแต่คิดว่าน่าจะขัดออกมีขนแมวนิดหน่อยนะ ชิ้นนี้ขัดอย่างเดียวนะฮะฝาโปร่งไม่ได้ทำให้นะเพราะว่าภาพรวมโอเคอยู่แล้วนะขายตามสภาพไปแต่ที่จะเก็บให้ด้านคือกันชนจะเก็บเฉพาะจุดให้ ไม่ได้เก็บทั้งชิ้นเช่นกันนะฮะเก็บเฉพาะบริเวณหมาข่วนตรงเนี้ย1จุดแล้วก็ฝั่งขวาอีกนิดนึง ตรงนี้นิดนึงหมาข่วนตรงนี้อีกหน่อยนึงแค่นั้นนะฮะ ส่วนภาพรวมแถบขวาเราขัดอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าสีสันเจ้าของเดิมทำมาให้แล้วก็ถือว่าโอเคดูดีอยู่แล้ว เรียบร้อยสวยงามดี นะฮะเคาะไปก็ยังบางใช้ได้ นะฮะ ฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมให้อะไรมาไปตามนี้เลยนะฮะของแถมอะไรมาไปตามนี้มือจับเรียบๆนะฮะกระจกข้างสีสันก็ดูดีใช้ได้มีไฟเลี้ยวหลังคาก็ไปตามนี้เช่นกันนะล้างขึ้นมาก็ยังสวยดูดีเคาะไปถือว่ายังบางๆนะฮะดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยนะฮะล้อแม็กเนื้อเดิมลายเดิมสเปคเดิมโรงงานแม็กอลลอยสีเทาสวยๆไม่มีถลอกอะไรยาง Bridgestone นะฮะเจ้าของเดิมให้มาเป็น Bridgestone เบอร์205 55 R16 นะปียาง22ก็กลางๆนะฮะดอกสวยดูดีนะฮะดอกยังลึกยังเต็มยังลึกยังคมก็อีก2ปียังได้ล้อหลังก็ดิสเบรกเหมือนกันนะฮะแม็กหลังก็สวยดูดีนะไม่มีถลอกอะไรยาง Bridgestone ปี22ดอกใช้ได้นะฮะกลางๆก็พอถูไถได้อีกสัก2ปีสบายๆโครงสร้างประตูหลังขวาเปิดมาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบซอกประตูด้านในสวยๆแห้งๆเดิมๆนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอะไรเสากลางขวาขอบยางเดี๋ยวมาเม็ดอาร์คสวยงามซอกประตูด้านในนะน็อตเนิร์ดอะไรก็ยังเดิมยังสวยดูดีนะฮะ สติกเกอร์ฮะก็ยังเรียบเนียนสวยงามอยู่ครบนะเสาด้านหน้าขวาขอบยาง ดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบทุกเม็ดเลยครับ ซอกในก็ยังสวยแห้งนะฮะ ด้านหลังเอามาแบบเรียบๆไม่มีชุดแต่งไม่มีสปอยเลอร์อะไรโอ้ยเติมได้ถึง E85 ด้วยนะฮะฝาท้ายมีริ้วรอยนิดหน่อยนะเขาแต้มมาแล้วอันนี้ก็ขายตามสภาพเช่นกันเพราะว่าภาพรวมที่เหลือมันดูดี ไฟท้ายซ้ายโอเคสวยกันชนหลังฝั่งนี้เรียบร้อย กันชนหลังด้านล่างมีนิดนึงเดี๋ยวเก็บเฉพาะจุดให้บริเวณนี้อีกนิดนึงนะฝั่งนี้สวยฝั่งนี้ขัดไป ไฟท้ายขวาสวยฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยรีโมทนะครับ เปิดมาแล้วตะเข็บแห้งเลยซ้ายสวยมากเม็ดอาร์ครบกระจกเดิมของ Honda แหวกกันหน่อย ฝาโปร่งเดิมหมดน็อตไม่ถอดโอเคฝาท้ายเดิมหมดแห้งสนิท นะฮะ ฝาท้ายฝั่งขวาน็อตเดิมไม่ขยับไม่ถอดอะไรตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คครบ มุดเข้าไปด้านในเดิมหมดนะฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชน ไม่มีติดแก๊สมีถาดรองแถมมาด้วยนะฮะขอบคุณมากคมสวยดูดี รุ่นนี้มีล้ออะไหล่ให้ พร้อมแม่รงแม่แรงมีให้ครบเลยนะล้ออะไหล่เป็นกระทะนะฮะ ด้านหลังก็เดิมหมด นะแห้งสนิทสติกเกอร์ครบ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมไม่มีติดแก๊สนะทุกอย่างแห้งเดิมจากโรงงานนะครับแถบซ้ายกันต่อนะฮะแถบซ้ายเท่าที่ดูก็สวยใช้ได้นะครับสรุปแล้วคันนี้มีเก็บแค่ปลายกันชนหน้าแล้วก็ปลายกันชนหลังอย่างละนิดอย่างละหน่อย แถบข้างขัดอย่างเดียวเคาะไปยังบางไปตามนี้เลย นะกระจกข้างสีสันเรียบร้อย ฟิล์มเฟิร์มพอได้กันสาดดูดีล้อดิสเบรก4ล้อแม็กสวยไม่มีถลอกอะไรยางบริสโตนปี 22 ดอกก็ยังสวยนะครับล้อสุดท้ายหน้าซ้ายแม็กสวยโอ้สี่วงสวยหมดเลยไม่มีถลอกอะไรยางปี 22 บริสโตนก็ยังดูดีนะครับประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามถ้าเสากลางซ้ายขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงามซอกในน็อตเดิมน็อตเดิมไม่ถอดแผ่นเพจสวยเลยนะฮะเรียบเนียน Made in Thailand เลขเครื่อง R18Z11217277 ตัวถัง MRHFB ลงท้ายด้วย P105850 เสาสุดท้ายฮะหน้าซ้ายขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดจ้า ซอกในแห้งสนิทเดิมหมดนะ ภาษีต่อแล้วฮะ คันนี้จดทะเบียนปี 13 มกราเลยต่อแล้วหมดปีหน้านู่น กระจกเดิมของ Honda ครับ ไปดูห้องเครื่องกันตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 1.8 iVTEC ใช้งานง่ายๆสบายๆบล็อกนี้ Honda ค่อนข้างชำนาญทำมานานแล้วเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สไมล์แท้ 120,000 โลเติมได้ถึง E85 นะซอกในฝั่งขวาน็อตเดิมเม็ดอาร์คสวยเบ้าโช้คสวยแห้งเม็ดอาร์คอยู่ครบซุ้มล้อสวยเม็ดอาร์คครบ นะแก้มขวาก็เดิมแห้งนะคานเคินซับนงซับในเดิมหมดฝั่งขวาจะมีตัวอักษร SP นี่คมกริบเลยนะฮะคานเคินก็เดิมหมดนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงาม มีถอดน็อตนิดหน่อยนะฮะแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องเปลี่ยนหม้อน้ำอะไรพวกนี้มากกว่าเพราะว่าผิวเขาแห้งนะไม่มีพ่นอะไรเลยรูกลมเม็ดอาร์คครบ นะน่าจะเกี่ยวกับเรื่องถอดมาเปลี่ยนหม้อน้ำมาซ่อมหม้อน้ำนะครับคานซ้ายเดิม นะ นี่รูกลมคมกริบแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเปลี่ยนลูกใหม่เลยนะฮะแก้มซ้ายเดิมนะเบ้าโช้คสวยเม็ดอาร์คครบซอกในน็อตเดิมเฮ้ยโอ้โหฝากระโปรงฮะ น็อตไม่ขยับสุดยอด ฝาเดิมเลยสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นนะฮะสุดยอดสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นสติกเกอร์ครบทุกแผ่นฝาโปรงน็อตไม่ขยับโอ้โหสุดยอดมากนะครับ13 ปีแล้วแต่ว่าเดิมมากเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อไปได้เบาะไฟฟ้าด้วยนี่ แล้วเบาะหนังที่เห็นนี่คือสเปคเดิมเลยจากโรงงานตั้งแต่13 ปีที่แล้ว สภาพสวยเนียนเลยนะฮะ นะเพราะว่าเลขไมล์ถ้าเทียบอายุถือว่าไมล์น้อยนะ120,000 โลสภาพนี่เนียนกริบเลย แผงข้างก็สวย เนียนเนียนเนียนกริบเลยนะฮะโอ้โหใช้รักษามาก ฟิล์มอะไรไม่รู้แต่ดูดีนะฮะขอบคุณมากแผงด้านหลังฟิล์มสวยแผงใสเนียน แถวหลังก็สวยนะฮะ ใช้ถนอมมากครับ สวยเลยนะสภาพนี่โอ้โหเนียนกริบเลย ส่วนใหญ่เพื่อนร่วมรุ่นนี่โดนจับเปลี่ยนกันหมดแล้วฮะอันนี้ยังของเดิมโรงงานหัวหมอน2ตำแหน่ง ตรงกลางเป็นที่เท้าแขน โยนของไปด้านหลังไม่ได้นะฮะลองนั่งกันนะฮะตอนนี้ถอยเบาะคนขับมาสุดแล้ว อึ๊บ โอ้ก็ยังเหลือเข่ายังไม่ติดท่านผู้ชม ขนาดถอยเบาะคนขับสุดแล้วนะคนตัวยาวๆขายาวๆก็ยังนั่งสบายนะฮะเพดานก็โอเคนะฮะก็ตามสไตล์รถเก๋งนะ ก็แต่ถือว่านั่งสบายองศาการเอนดีนะ เอนใช้ได้หลังไม่แบบตั้งชันอะไรมาก็ถือว่ายังนั่งสบายนะหน้าต่างก็บานใหญ่ นะ ดูแล้วสวยนะครับแถว2แถวหลังสวยมากสภาพเบาะนี่เนียนกริบเลยนะฮะ อ่ะ แผงประตูหลังซ้ายก็สวยฟิล์มก็ดูดีประตูหน้าซ้ายสวยอีกแล้วนะฮะสวยหมดเลยนะฟิล์มก็สวยส่วนเบาะนี่จะไฟฟ้าคนขับตัวเดียว หนังเดิมเนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะโอ้สภาพสวยมาก ไปลองขับกันรุ่น 1.8E ในยุคนั้นต้องบอกว่ายังไม่ได้ฮิตปุ่มสตาร์ทเพราะฉะนั้นกุญแจจะยังเป็นแบบเสียบอยู่กุญแจสำรองมีให้ท่านครบ เข้ามาแล้วนะ อ่ะเสียบสตาร์ทปึ้ม เลขไมล์นะฮะเลขไมล์อยู่นี่ 120,000 โลนะครับกับรถ13 ปีถือว่าไมล์น้อยสุดๆเลยครับ เปิดแอร์ก่อนรุ่น E จะได้แอร์ดิจิตอลด้วย ปรับความแรงได้7ระดับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลมีแอร์ Auto ด้วยปรับได้2ทิศทางนะฮะ โอเคแอร์เย็นใช้ได้นะฮะ คอนโซลเท่มากเลยเป็นแบบ2ชั้นบนล่างในยุคนั้นถือว่าว้าวดีไซน์ได้ยังไงด้านล่างเป็น วัดรอบนะฮะกับตัวตำแหน่งเกียร์ด้านบนเป็นความเร็วแล้วก็ระดับน้ำมันระดับอัตราบริโภคแล้วก็ตัวมาตรวัดนู่นนี่นั่นนะฮะเท่มาก2ชั้นบนล่างมีลำโพง tweeter ซ้ายขวานะคอนโซลเป็นพลาสติกดำสวยเลยนะครับแข็งแข็งสวยแอร์แบ็กด้านหน้า2ที่เบาะไม่เห็น น่าจะ2ลูกแค่นั้นแหละ ถุงลม2ใบนะฮะ หน้าจอในยุคนั้นจะมี จะมีตัว E กับ S ซึ่งจอจะใช้แบบเดียวกัน แต่ถ้าจะมีท็อปกว่านี้เบอร์หนึ่งจะเป็นเขาเรียก 1.8 Navi ก็จะมีหน้าจอมี Navi ให้ แต่ว่าตัวนี้จะเกือบท็อปนะฮะก็จะได้จอแค่นี้แหละ ขายกันแบบคลาสสิกสเปคเดิมโรงงานให้มาแค่นี้ เล่น CD ได้ MP3 ได้ โอเค เครื่องเสียงยังใช้ได้นะฮะ
กันอะไหล่รถยนต์ดัง
โอเค ยังใช้ได้นะด้านล่างนะฮะ AUX มีให้ แล้วก็ Power Outlet มีให้นะโอเค ตรงนี้วางของกระจุกกระจิกทั่วไป เกียร์เป็นเกียร์ดั้งเดิมนะฮะ หรือแบบเฟือง 5 สปีด ก็ข้อดีคือทน แล้วก็พละกำลังดี แล้วก็ไม่ค่อยจุกจิกไม่ต้องดูแลอะไรกันเยอะนะก็ใช้งานง่ายๆนะฮะ เกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 ส่วนอันที่จะเป็น 4 กับ 5 จะรวมกันใน D เนาะ D นี่จะมีครบทุกเกียร์นะฮะ 1 ยัน 5 เลยนะครับ เบรกมือทั่วไป ตรงนี้ บานเลื่อนแบบนี้นะฮะซึ่งอาการประจำรุ่นของตัวเนี้ยไอเนี้ยชอบขาด พอหลายๆ ปีแล้วมักจะขาดทุกคัน แต่คันนี้ไม่ขาดแสดงว่าใช้ถนอมมาก นะครับ ดึงกันเบาๆนะฮะมีโอกาสขาดเยอะ ที่เท้าแขน นะฮะหนังนุ่มๆนะฮะแล้วก็อาการประจำรุ่นรุ่นนี้พองง่าย Honda หลายรุ่นเลยถูบ่อยๆ พองง่ายอันนี้ยังไม่พองถือว่าใช้รักษามาก นะฮะแล้วก็ด้านใน USB ให้อีกช่องหนึ่งเนาะมี Cruise Control ให้ด้วยนะจ๊ะ นะฮะแล้วก็ Multi Function ครบ เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ครบ เหนือพวงมาลัยเป็นหนังสีดำสวยมากนะสภาพดูดีเลย ปรับได้ กี่ทิศทางลงขึ้นลงขึ้น เดินหน้าถอยหลังครบเลยสี่ทิศทาง กระจกไฟฟ้า 4 บาน ออโต้ 1 บาน คนขับ central lock ใช้ได้ กระจกข้างนะ ปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะ นี่นะฮะด้านขวามีโหมดการขับขี่แบบประหยัดให้ กระจกหลังตัดแสงสะท้อนโดยการโยกนะฮะ เจ้าของเดิมแถมกล้องหน้ามาแล้วไปตามนี้เลยนะฮะ ด้านบนนะ มีไฟส่องสว่างให้คู่หนึ่ง แต่ไม่มีช่องเก็บแว่นให้นะฮะ ที่บังแดดเป็นสีครีมนะ มีกระจกแต่งหน้าให้สองฝั่งเลย เพดานสวยครับ เป็นผ้าสีครีมสวยมาก มีไฟอีกหนึ่งดวงให้นะฮะ เจ้าของเดิมให้อะไรมามาเกะซ้ายนะ มีแฟ้มให้นะครับมามีคู่มือใช้งานให้นะฮะ สมุดเข้าศูนย์ไม่อยู่แล้วนะฮะ รถ2มือ 13 ปีไปไหนไม่รู้ แต่เช็คศูนย์โทรให้แล้ว ไม่แท้แน่นอนแล้วดูเด็ โอ้โห เก็บทุกสิ่งอย่าง everything jingle bell โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ เก็บครบเลยตั้งแต่สมัย ปี 13 ปี 13นะฮะปี 15โอ้โหเรียงเราให้เราด้วยนะฮะล่าสุดเขาอาจจะไม่ได้เข้า Honda โดยตรงแล้ว ก็เข้าไปอู่นอกนะฮะที่ไมล์ 110,000 โลถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกไป เดี๋ยวรอบนี้เข้า Honda กระลาพึกให้นะฮะ สำเนารถกันบ้างคันนี้มีเล่มทะเบียนแล้วเรียบร้อยนะปีผลิต 2012 นะฮะจดทะเบียนมกราคม 2013 เลย ป้ายกรุงเทพนะโอ้เลขสวยด้วยนะ302สีขาวเดิมโรงงานฮะเลขตัวถัง MRHFB ลงท้ายด้วย P105850 เครื่องยนต์ R18Z112 17277 เบนซิน4สูบ 1.8 ลิตร 141 แรงม้านะครับไปลองขับกันครับไปคันนี้ไม่มีกล้องหลังให้นะฮะเดี๋ยวผมแถมให้แล้วกันนะแถมกล้องหลังไว้ดูตอนถอยให้ นะก็จะรวมอยู่ในไอ้กล้องหน้านี่แหละนะฮะ อ้าวตั้งลำเสร็จสับ 1.8 ลิตรนะฮะโอ้ยพุ่งนะโอ้ยออกตัวพุ่งมาก นี่แหละข้อดีของเกียร์เฟืองออกตัวพุ่งดีไม่อืดนี่เบรกก็ยังแน่นยังจึกช่วงล่างเดี๋ยวลองกันนะฮะ โอเคแอร์เย็นใช้ได้นะก็ถือว่าขับง่ายนะพวงมาลัยค่อนข้างเบาขับง่ายเลย ช่วงล่างพอได้นะฮะ13 ปีก็ถือว่ากลางๆนะฮะ อันนี้ท่านต้องไปทำเพิ่มถ้ามีต้องทำนะเรื่องช่วงล่างต้องไปทำเองนะพอรถ13 ปีแล้วนะอันนี้รถตีเทิร์นมาแต่เท่าที่ขับดูยังได้ นะฮะ คือเราขับในพื้นที่ใกล้ๆอ่ะมันก็โอเคมันก็พอได้นะไม่ดังอะไรนะยังเงียบอยู่นะช่วงล่างยังนุ่มวงเลี้ยวแคบเลย นี่ วงเลี้ยวแคบมาก คล่องตัวด้วยนะฮะ ช่วงล่างผมว่าโอเคนะ ผมว่าไม่ต้องทำหรอกคนงบน้อยยังได้อยู่นะฮะยังไหวอ่ะยังแน่นอยู่นะฮะอ่ะไปดูราคาดีกว่าฮะคนงบน้อยเตรียมสอยกันเลยไปHonda Civic FB นะถือว่าเป็น Honda Civic รุ่นหนึ่งเลยที่ค่อนข้างทนไม้ทนมือนะเพราะว่าเกียร์นี่ไม่ใช่ CVT นะเป็นเกียร์Auto แบบ5 สปีดง่ายๆเพราะฉะนั้นทนทานใช้งานกันไม่ซับซ้อนนะฮะวันนี้ตัวนี้เป็นรถบ้าน2มือนะฮะเป็นรถที่เราตีเทิร์นตีแรกมานะเพราะฉะนั้นวันนี้เราขายกันราคาเบาๆเลยดีกว่านะฮะหน้าร้าน Walk In นะฮะเราตั้งขาย 279,000 บาทพิเศษกันไปเลยฮะสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ยังได้นะฮะราคาเบาๆลดเลยเหลือเพียง 259,000 บาทนะแต่อาจจะเหมาะสำหรับซื้อเงินสดมากกว่านะต้องเรียนตรงๆเพราะว่าอายุรถเขา13 ปีเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยค่อนข้างสูงมากเลยแต่ถ้าใครอยากจัดไฟแนนซ์จริงๆยังจัดได้นะหารเฉลี่ยออกมา 5,000 กว่าบาทนะครับก็ถือว่าโอเคสำหรับคนงบน้อยนะฮะแต่คันนี้ต้องบอกว่า อายุรถเนี่ยเกิน 10 ปีแล้วนะแล้วเป็นรถที่เราตีเทิร์นตีแรกมาเพราะฉะนั้นคงจะไม่ได้มี warranty เต็มระบบแถมให้ท่านนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรารับประกันให้เอง 3 ส่วนด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง ECU ให้นานสูงสุด 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลยและก่อนออกรถครับพิเศษเช่นเดิมฮะเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ Honda ให้ท่านด้วยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยใครงบน้อยนะฮะผมว่าก็ยังคุ้มแม้ว่าจะ 13 ปีเข้าไปแล้วแต่ว่าได้ไมล์ฮะ 13 ปีไมล์120,000โอ้โหถือว่าไมล์น้อยสุดๆเลยนะฮะแล้วได้รถบ้านแค่ 2 มือเท่านั้นเองเราได้สีขาวสวยๆแบบนี้ด้วยนะ add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงปีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้เป็นบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.